พี่น้อง นี่ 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 อุ้ย พี่น้อง ผมวางกับเหล็กเหยื่อกะปูพี่น้อง สวัสดีครับผม พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม มื้อนี้สิพามาหาหนูพี่น้อง หาหนู ด้วยบ่วง แล้วก็ด้วยกับเหล็กพี่น้อง มาเบิ่งอุปกรณ์ มาเบิ่งอาวุธเฮาเลยพี่น้อง มื้อนี้จัดเต็ม มื้อนี้จัดเต็มครับ หมายกะเคยมาหามีหนูอยู่พี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามีคนใส่ยังพี่น้อง ยังบ่ได้ย่างสำรวจเลยครับผม แต่ว่าจุดที่สิดักให้เบิ่งจุดแรก ฮอยหมาย ฮอยหมายเต็มเลยพี่น้อง ฮอยหมายเต็มเลย เก่าเพิ่นใหม่เฮาพี่น้อง บ่สนใจ นี่มาเบิ่งก่อนพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งก่อน นี่ หมายพี่น้อง หมายเพียบเลย แต่ว่า นี่ครับ นี่ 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 เบิ่งขุยนี่พี่น้อง เบิ่งขุยนี่ ขุยเห็นหลายพี่น้อง แต่ว่าเป็นจักเก่าจักหยังบ่รู้ บ่แน่ใจว่าสิอยู่บ่อยู่ แต่ผมเบิ่งขุยนี่แล้ว จั่งใดก็อยู่พี่น้องนี่ รอยขุดดินขึ้นมาใหม่ๆครับผม นี่ ดินยังเป็นผงๆอยู่พี่น้อง นี่ นี่ ขุดทรายขุดดินขึ้นมาใหม่ๆครับผม เดี๋ยวเห็นว่าพี่น้อง ฮอยตีนมันบ่ นั่นน่ะ ฮอยตีนหนูพี่น้องนะ จึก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  ฮอยตีนเพิ่นไปนะ เพิ่นขุดแล้วไปมีฮอยตีนนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิวางกับดักนี่พี่น้อง ไว้ตรงนี้เลย กับเหล็ก ผมสิวางกับเหล็ก จุดนี้ผมสิบ่วางบ่วงพี่น้อง สิวางกับเหล็ก เดี๋ยว มั่นใจแฮงพี่น้อง เดี๋ยวสิวางทั้งสองเหยื่อเลยพี่น้อง เอ้ย วางเหยื่อเดียวพอพี่น้อง เหยื่อเดียวพอ ยังบ่ถืกใจปานใด เอาเหยื่อเดียวพอ เอาเหยื่อกะปู นี่ มาเบิ่งอุปกรณ์เฮาพี่น้อง นี่ครับผม จัดหนักพี่น้องมื้อนี้ กับเหล็ก 10 กว่าอัน นายใส่บ่เบิดดอกพี่น้อง แล้วก็บ่วงนี่พี่น้อง บ่วง เหยื่อ มื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อกะปูพี่น้อง กะปูสดเลย เดี๋ยวลองกะปูสดก่อน แล้วก็นี่พี่น้อง ข้าวอ้อย ข้าวอ้อยผสมฮำ นี่ครับ นี่ จัดหนักเลยพี่น้องมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็ม นี่ เบิ่งกันเลยพี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม เต็มคักมื้อนี้เต็มคัก นี่ โอเค ขออนุญาตดักตรงนี้พี่น้อง ขออนุญาตดักตรงนี้ หน้าขวยเลยพี่น้อง หน้าขวยเลย ขอดักอันนึง ดักกับเหล็กเหยื่อกะปูพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งนำกันต่อ ผมขออนุญาตดักก่อนแป๊บนึง เรียบร้อยพี่น้อง ดักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม เหยื่อกะปูพี่น้อง นี่ ครับพี่น้อง นี่ครับปากรูเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวว่างอย่างสิเลยพี่น้องโล่งๆเลย บังคับว่างหนาขวยเลย ฉีดจักหน่อยจึกจึกสองจึกพี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม มาลุ้นกันมื้อเช้าจุดนี้ เดี๋ยวจุดอื่นถ้ามีหมองสวยๆเด็ดเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องโอเคครับผม มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง พี่น้องรูเพิ่น นี่ครับ มีโพ่นหน่อยๆพี่น้องมีโพ่นหน่อยๆมีรู แต่ว่าพี่น้องเบิ่งทางพี่น้อง แปลนขนาดพี่น้อง เบิ่งครับผมนี่ ทางแปลนขนาดพี่น้อง ทางแปลนครับ มีทางทั้งสองฝั่งเลยครับผม ก็ได้ดักพี่น้องดักบ่วงไว้ นี่ครับไม้พี่น้องดักไว้นะ แล้วก็นะ ยาวไปเลยพี่น้องสองฝั่ง สองฝั่ง ก็ขีดัก กับเหล็กอันนึงแล้วก็ดักบ่วงพี่น้องบ่วงที่ดัก สองฝั่ง ดักบ่วงสองฝั่งแล้วก็ ดัก กับเหล็กเหยื่อกับปูพี่น้อง เบิ่งอีกทีนึง นี่ครับเหยื่อกับปูพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผม รุ่นกันมื้อเช้าพี่น้อง มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ขุย เป็นแปลนอยู่พี่น้อง เป็นแปลนอยู่ คิดว่าอะไรยังมีโตอยู่ครับยังเป็นแปลนอยู่น้องหญ้าก็ยังท่งเขียวๆอยู่ นี่ด้วยครับ ผมว่างกับเหล็กไว้ตรงนี้พี่น้องเหยื่อกระปู นี่ครับผม โอเคครับ รุ่นกันมื้อเช้าครับผม
สวัสดีครับผม เสาร์นี้มาพบพ้อคือเก่าครับผมเมื่อวานดักหนูไว้พี่น้อง ดัก ทั้งบ่วงทั้งกับเหล็กพี่น้องกับเหล็กที่มี เหยื่อกระปูแล้วก็ เหยื่อข้าวอ้อย ถ้าจำบ่ผิดข้าวอ้อยใส่อยู่หลังหนึ่งนี่แหละพี่น้องแล้วก็เหยื่อกระปู อีก6รวมแล้วใส่กับเหล็กอยู่ประมาณ7หลังครับพี่น้องบ่ค่อยมีหม่องใส่พี่น้อง บ่ค่อยมีหม่องใส่ เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องนี้นำกันครับผม จุดนี้ เห็นอยู่ขุยหนึ่ง เห็นอยู่ขุยหนึ่งแต่บ่แน่ใจว่าสิยังมีโตบ่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มีกระดาษหมายพี่น้องเต็มเลยครับ ก็เลยบ่มีหม่องใส่พี่น้องก็เลยวางถิ่มไว้พี่น้อง กับเหล็ก3อัน กับเหล็ก3อัน กระปูอันหนึ่งแล้วก็ ข้าวอ้อย กระปู2พี่น้อง เอ้ยข้าวอ้อย2ข้าวอ้อย2กระปูตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม นี่พี่น้อง บ่รู้มันยังมีโตบ่พี่น้อง นี่ฮอยขุดฮอยหยัง เจาะกระดาษไม้เต็มแล้วครับ นี่พี่น้อง ขุยเพิ่น กะปูผมอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง เบิ่งจากขุยผมว่าก็ยังอยู่อยู่นะพี่น้อง นี่ เบิ่งจากขุยก็ฮอยขุดดินขุดหยังขึ้นมา มีทรงมีฮอยตีนฮอยหยังอยู่เด้พี่น้อง ฮูหนึ่งอยู่ได้ ผมวางกับเหล็กไว้ กับเหล็กคือเก่าอยู่พี่น้อง นี่ เหยื่อข้าวอ้อย ข้าวอ้อยกับกะปูยังคือเก่าอยู่ ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นมีแป๋ว นี่พี่น้อง น่าสิเสร็จแล้วพี่น้อง น่าสิบ่มีโตดอก คือเก่า โอเคครับผม ลุ้นกันจุดต่อไปครับ
มาลุ้นนำกันต่อครับ นี่พี่น้อง บ่แน่ใจว่าสิยังมีโตบ่ ผมวางบ่วงไว้ บ่วงยังนิ่งครับ กับเหล็ก พี่น้อง นี่ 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 อุ้ย พี่น้อง ผมวางกับเหล็กเหยื่อกะปูพี่น้อง เบิ่งเอาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ บักเอฟใหญ่เลยพี่น้องบัดนี้ บักเอฟใหญ่ ใหญ่คัก โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บพี่น้อง อุ้ย ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่พี่น้อง เจ้า ใหญ่คัก ใหญ่คัก โอเคครับผม มาเบิ่งจุดนี้ครับผม บ่วงห้าหกหลังแล้วก็กับเหล็กอันนึงครับ
ทางเป็นแปลนงามๆ นิ่งพี่น้อง
เป็นตาถืกให้พี่น้อง อันนึงอยู่นี่ครับผม นี่ก็นิ่ง ทางเป็นแปลนงามๆ
อุ้ย อันนี้พานพี่น้อง บ่วงมาจังซี่เลยพี่น้อง อันนี้พาน แต่บ่โดน
หลังนึงอยู่นี่
หลังนี้นิ่ง
ฝั่งนี้ สามหลังยังบ่มีหยังพานพี่น้อง นี่พานหลังหนึ่ง ยังบ่วงอีกสองหลังครับ บ่วงอีกสองหลังกับเหล็กอันหนึ่ง
นี่ก็นิ่งพี่น้อง ยังไม่มีทางมานี่พี่น้องนี่ ผมวางกับเหล็ก เบิ่งกับเหล็กก่อนดีกว่าพี่น้อง กับเหล็กอยู่นี่ มานี่ พี่น้อง นิ่งเลย งามแฮงพี่น้อง หม่องจุดนี้งามแฮง แต่ว่านิ่ง นี่ก็นิ่งพี่น้อง
บ่วงที่เหลือนี่ก็นิ่ง บ่วงอยู่นี่
นี่จุดนี้มี จุดนี้พานพี่น้อง จุดนี้พานแต่บ่โดน เอ้ย จุดนี้พานแต่บ่โดน นี่ครับ พานเข้าไปข้างในพี่น้อง
โอเคครับ จุดนี้บ่มีหยังพี่น้อง จุดนี้บ่มีหยัง ไปดูกันจุดอื่นต่อครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้กันพี่น้อง หลังนี้กับเหล็กครับ หลังนี้กับเหล็ก สิมีลุ้นบ่
บ่เอาพี่น้อง นี่ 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 พี่น้องเบิ่ง นี่ ขุดใหม่ๆ นี่ ขุดใหม่ๆ เลยครับ เหยื่อเฮาอยู่นี่พี่น้อง เหยื่ออยู่นี่ นี่ ขุดใหม่ๆ จั่งใดก็มีตัว นี่ บ่เอาพี่น้อง บ่เอา เสียดาย เพราะว่ามันน่าสิลึงเนาะพี่น้องเนาะ ฮอยคนใส่หยังหลายพี่น้อง ฮอยคนใส่หยังหลาย เอ้ย เสียดายพี่น้อง เสียดาย เสียดายแฮงหลังนี้ มีโตแน่ๆ เนี่ย มีโต มีฮอยตีนฮอยหยัง นี่ครับ เบิ่งฮูก็สิเอาเรื่องอยู่พี่น้อง ตัวบ่น้อย
สรุปผลงานพี่น้อง ใส่กับเหล็กหกเจ็ดอันนี่แหละพี่น้อง กับเหล็กหกเจ็ดอัน แล้วก็บ่วงอีกห้าหกอัน บ่พอ 10 ดอกพี่น้อง บ่วงบ่พอ 10 บ่มีหม่องใส่เลยครับผม หมานพี่น้อง ถือว่าหมานฟุก <laughs> นี่ ถือว่าหมานเลยครับผม บักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ คักคักพี่น้อง คัก ตัวแต้มเดียวกับหมานอยู่พี่น้อง มามื้อวานบ่มีหม่อง บ่มีหยังใส่เลยพี่น้อง หมานคักครับผม อู้ ใหญ่คักพี่น้อง ใหญ่คัก สะออน สะออน สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานพี่น้อง หมานคือเก่า โอเคครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจนำพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามนำครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ช่วงนี้ก็หาหนูยาวๆ ครับผม แต่ว่าสิใส่บ่วงหรือว่าใส่กับเหล็ก ติดตามกันคลิปต่อไปครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ